ยังเป็นสาวๆอยู่ให้ระวังในเรื่องราวของรักแท้ในคืนหลอกลวงนะคะ เพราะว่า สองสามเนี่ยส่วนมากจะมีมิตรมีบริวารเป็นผู้ชายแล้วก็บางทีจะคิดไม่ซื่อกับเราสี่สองเป็นเลขเพื่อนเยอะสองสามสามสองเป็นเลขชู้สาวหรือว่าเป็นเลขที่เพศตรงข้ามเข้ามาตีสนิทหรือว่าใช้ความรักเป็นประเด็นเอามาหลอกมาลวงหรือว่าเพศตรงข้ามจะใช้ความรักเป็นเครื่องมือในการหลอกให้รักเพื่อที่จะเข้ามาหาผลประโยชน์จากตัวเราเพราะฉะนั้น <coughs> ขอให้ค่ะคันจมูกเพราะฉะนั้นสี่ สอง สามอยู่ติดกันเราอาจจะหมายถึงคนที่มีเพื่อนที่เป็นเพศตรงข้ามเข้ามามากแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นให้ระวังเรื่องราวความรักสามเศร้าหรือว่าเรื่องชู้สาวที่เกิดจากประเด็นของเพื่อนกลุ่มที่เราคลุกคลีตีโมงอยู่นะคะหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะแฝงตัวเข้ามาในรูปแบบของเพื่อนแล้วสุดท้ายเนี่ยเข้ามาจีบเราเข้ามาเป็น เป็นไก่แจ้เข้ามาก็รอกก็ติดกับเราหรือได้ก็ เรียกว่าโอเคที่จะมีความสัมพันธ์กับเราแต่เป็นความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะมีคนอื่นอยู่แล้วอันนี้เป็นกรณีที่ถ้ายังเป็นสาวๆหรือว่าเป็นวัยที่ยังมีความรักได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ไหวแล้วค่ะอาจารย์หนูไม่ได้คิดเรื่องนั้นแล้วค่ะเป็นวัยชราวัยเกษียณวัยที่เรียกว่า จะว่ายังไงดี วัยที่รอวันที่จะเป็นบั้นปลายของชีวิตแล้วสองสามสามสองก็อาจจะอาจจะนะคะย้ำว่าอาจจะอาจจะอ่านไม่ได้ในเรื่องราวของชู้สาวแล้วอาจจะออกมาเป็นประเด็นของอารมณ์ที่ดู ขึ้นขึ้นลงลงดูเอาแน่เอานอนไม่ได้ดู เหมือนคลื่นทะเลนะคะวูบวูบวาบวาบบางคนอาจจะตีความว่าเราเป็นสตรีวัยทองหรือเปล่านะคะสำหรับเลขสองสามสามสองที่ผู้หญิงสูงอายุใช้อยู่หรือว่าผู้หญิงที่อยู่ในวัยเกษียณวัยชราใช้อยู่นะคะหรือบางคนอาจจะเป็นในเรื่องราวของอุบัติเหตุเพศภัยที่เกิดจากของเหลวไม่ว่าจะเป็นของเหลวเช่นน้ำหรือว่าของเหลวในร่างกายระบบเลือดในร่างกายไหลเวียนไม่ค่อยดีฮอร์โมนต่อมไร้ท่อต่างๆมีปัญหานะคะอาจจะเกิดเรื่องราวของโรคภัยไข้เจ็บในรูปแบบของเหลวเป็นพิษแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะบางคนก็อาจจะตีความมาในเรื่องราวของการศัลยกรรมเป็นพิษนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะอันนี้อาจารย์เป็นการอ่านให้ในมุมกว้างๆนะคะเท่าที่ดูเบอร์น่าจะใช้มายังไม่ถึงเจ็ดปียังไงก็พยายามระมัดระวังหน่อยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตราบใดที่เรายังไม่ป่วยติดเตียงนึกออกไหมมันก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดเรื่องราวต่างๆขึ้นกับชีวิตเราได้แม้กระทั่งเรื่องชู้สาวลูกค้าอาจารย์อายุประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ แล้วนะคะยังมีในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์หรือว่ายังมีในเรื่องราวของชู้สาวหรือว่ายังมีในเรื่องราวของ เรื่องราวทางเพศหรือว่าเรื่องราวทางกามอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอยู่เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าถ้าเราใช้เบอร์ในรูปแบบนี้ก็ให้ระมัดระวังตัวในรูปแบบต่างๆละกันเพราะว่าอีกมุมหนึ่งในเรื่องราวของเบอร์นี้มันหมายถึงว่าเพศตรงข้ามเข้ามาหาผลประโยชน์หรืออาจจะมี สาวๆอ้อๆเข้ามาวุ่นวายกับคู่ครองเราแบบนี้ก็ได้นะคะในการอ่านเป็นการอ่านโดยมุมกว้างนะคะไม่ได้ทราบรายละเอียดเฉพาะบุคคลเพราะฉะนั้นอาจารย์ขออนุญาตตีความหมายเป็นมุมกว้างๆสามร้อยหกสิบองศาค่ะอะไรแบบนี้ค่ะนะคะเบอร์นี้อีกมุมนึงการเงินการทองเก็บไม่อยู่นะคะต่อให้จะมีลูกฟลุกทางด้านการเงินเข้ามาเรื่อยๆหรือว่าจะหมดจะหมดแล้วก็มีเงินเข้ามาแต่สุดท้ายเราก็เป็นได้แค่ ทางผ่านของเงินเท่านั้นเบอร์นี้เก็บเงินไม่อยู่นะคะสี่สองสามต่อให้เป็นกลุ่มเลขการเงินหรือว่าค้าขายแล้วได้เงินได้ทองดีก็ตามหรือว่าที่เขาบอกว่าเป็นเลขเสน่ห์น้ำมันพรายต่างๆนานาก็ตามแต่ยังไงจนแล้วจนรอดก็จะเก็บเงินไม่อยู่นะคะ ถ้าเป็นไปได้เบอร์นี้ให้เลิกใช้นะคะแต่ว่าตัวคนใช้เนี่ยดู ธรรมะธรรมโมดูชอบเข้าวัดทำบุญหรือว่าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับงานบุญการกุศลต่างๆเป็นอย่างดีแต่อย่างที่บอกว่าในตัวเบอร์เนี่ยบุญส่วนบุญบาปส่วนบาปเอามาปนกันไม่ได้นะคะไม่ใช่ว่าโอ๊ยหนูทำบุญทุกวันเลยค่ะทำไมมันถึงยังมีเรื่องราวความวุ่นวายนะคะแยกก่อนบุญส่วนบุญบาปส่วนบาปช่วงที่คุณทำบุญคุณก็ทำไปแต่ว่าช่วงที่อกุศลกรรมเข้ามาหรือว่าช่วงที่วิบากเก่าในอดีตหรือว่าชาติใดๆก็ตามผ่านมาแสนสงไขยมหากัปอะไรก็ว่าไปเข้ามาส่งผลคุณก็ต้องยอมรับกรรมโดยการมีสติปัญญาในการยอมรับกรรมนะคะเพราะฉะนั้นเบอร์นี้แยกออกมาเป็นบุญส่วนบุญบาปส่วนบาปบาปส่วนบาปคือกลุ่มสี่ สอง สามที่อาจจะทำให้เรามีปัญหาต่างๆนานาตามนัยยะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าที่อาจารย์ทายไปในข้างต้นนะคะอันนี้คือบาปส่วนบาปส่วนบุญส่วนบุญก็คือเก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สี่นะคะก็อาจจะเป็นชีวิตที่อย่างที่บอกว่ามักจะมี เรื่องราวปาฏิหาริย์มีเรื่องราวฟุกๆมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหรือว่าเป็นคนที่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันในเรื่องราวของงานบุญการกุศล